อุดรธานี ท่าน ผู้แทนจาก จังหวัด อุดรธานีทุกท่าน ท่านข้าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบเรียนว่า ท่านผู้ว่าการจังหวัด กาฬสินธุ์ท่านวิโรจน์ จิวรังสรรค์ ท่านให้ความสำคัญกับ งานนี้เป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากว่า มีภารกิจที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในเรื่องสำคัญ พวกเราก็คงทราบในเรื่องของ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเรียกว่า อุทกภัย ผมเองนายปรัชญา จินต์จันทรวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้ก็ต้องขอ กราบ ทุกท่านในฐานะที่เป็นชาวจังหวัดอุดรว่าเราจะมา สร้างมิตรภาพ เอาของดีๆของจังหวัดกาฬสินธุ์ มาโฆษณาแล้วก็ชวนเชื่อ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุดร ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านรองนายกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดอุดรเองก็ได้ ให้ข้อมูลกับผมว่าในส่วนนี้ยังมีพี่น้อง ของเรา ที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียง ของจังหวัดหรือของประเทศเราก็คือพี่น้องของพี่น้องชาวเวียงจันทร์ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก็จะมาเยี่ยมเยียน เออผมต้องกราบเรียนนะครับวันนี้เป็นวันที่เราเรียกว่าการจัดงานวิจิตร แพรวาราชินีแห่งใหม่ OTOP แล้วก็กาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเราเน้นอยู่ที่ ผ้าไหมแพรวา ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งในส่วนนี้เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ท่านทรง เห็นถึง ความสวยงาม เห็นถึงสิ่งที่เป็น ภูมิปัญญาของพี่น้องของชาวภูไทย ที่ได้ ดำเนินการมาณช้านาน ท่านทรงเห็นสิ่งเหล่านี้ท่านถึงได้พยายามที่จะให้ปรับปรุงและก็แก้ไขรวมจนกระทั่งสามารถที่จะเอามา ในช่วงแรกที่มาโชว์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงได้ว่าเป็นผ้าไหมที่ผมอยากจะกราบเรียนว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีลวดลายที่สวยงามมาก และในส่วนนี้เองทาง สำนักงานพัฒนาการ สำนักงานพัฒนาชุมชนของจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็ได้นำสิ่งที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ OTOP จริงๆนั้นมันมีผลิตภัณฑ์ในพื้นบ้านของเราที่อาจจะไม่เรียกว่า OTOP เอามามีส่วนร่วม เป็นวิสาหกิจชุมชนหรือว่าเป็นของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จะเอามานำเสนอหรือว่าเอามา จำหน่ายอยู่ที่จังหวัดอุดร ในส่วนนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เองอยากจะกราบเรียนทุกท่านนะครับว่า เราพยายามที่จะ ให้กระจายสินค้าของเราหรือว่าที่เราเรียกกันว่ามีการแลกเปลี่ยนสินค้ากับ จังหวัดใกล้เคียงหรือแม้กระทั่งบ้านใกล้เรือนเคียง ผมกราบเรียนว่าวันนี้ที่ได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ต้องขอขอบคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัด กาฬสินธุ์ แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดอุดร รวมทั้งเมื่อสักครู่นี้เป็นการแสดงจากลูกๆหลานๆของ โรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาสรรค์ซึ่งเป็นการแสดงที่ผมอยากจะกราบเรียนว่าสวยงามมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เองก็ภาคภูมิใจอยากจะมานำเสนอให้กับพี่น้องของเราที่จังหวัดข้างเคียง ครับผมก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งว่าการจัดงานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหม OTOP กาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการและขอให้กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ผลิตผ้าไหมแพรวาและก็ผลิตภัณฑ์OTOPต่างๆของจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดอื่นๆที่มาร่วมในวันนี้จงประสบแต่ความสำเร็จในการจัดจำหน่ายสินค้าจนทะลุเป้าหมายที่ตั้งไว้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผม ขอเปิดงาน ในครั้งนี้ณบัดนี้ขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะและท่านพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างสูงค่ะและลำดับต่อไปนะคะเราจะมาร่วมกันทำพิธีเปิดงานนะคะเรียนเชิญนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่าน เจ้าของพื้นที่นะคะท่านแขก วี ไอ พี นะคะหลายท่านเลยเรียนเชิญบนเวทีร่วมทำพิธีเปิดร่วมกันวันนี้จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเรามาเยือนจังหวัดอุดรธานีค่ะดังนั้นเนี่ยเรานำเอาเอกลักษณ์หลายอย่างมาจัดแสดงด้วยนะคะที่หลายคนชื่นชอบนอกจากผ้าไหมแพรวาแล้วก็มีโปงลางด้วยค่ะตอนนี้เราจะเห็นนะคะมีโปงลางอยู่แล้วนะคะท่านรองผู้ว่าก็พร้อมจะตีแล้วแต่ไม้เรายังไม่มาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลำดับต่อไปนะคะขอเชิญขบวนนะคะดนตรีพื้นบ้านโปงลางกาฬสินธุ์นะคะเพื่อที่จะนำไม้โปงลางมามอบให้กับท่านรองผู้ว่านะคะเชิญเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะไม้นะคะตีโปงลางมาถึงบนเวทีแล้วนะคะตอนนี้ท่านรองนะคะกำลังเอ๊ะจะตีเพลงอะไรดีนะคะเอาละค่ะต้องรบกวนนะคะท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในที่แห่งนี้นะคะต้องให้กำลังใจท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะคะท่านปรัชญากำลังนั่งนับอยู่ท่านพร้อมนะคะ ท่านผู้มีเกียรติช่วยนับนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะ พร้อมนะคะพร้อมกันนับนะคะท่านท่านรองท่านพร้อมแล้วห้า สี่ สามสองหนึ่ง โอ้โห ค่ะนี่เป็นเพลงนะคะ เป็นเพลงที่หาฟังที่ไหนไม่ได้อีกแล้วที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่าท่านรองตีทีท่านบอกว่าก็ไม่ได้ตีเพลงนี้แล้วนะคะ ขอบคุณท่านรองปรัชญาด้วยนะคะและงานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหม OTOP กาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะลำดับต่อไปนี้นะคะต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อนนะคะเรียนเชิญทุกท่านค่ะพี่ปุ๊กสมาพรชูกิจค่ะเป็นพิธีกรจากรายการแจ๋วทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามนะคะและขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะเข้าสู่งานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหม OTOP กาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับหลายๆท่านเลยที่วันนี้มาร่วมงานกันเยอะมากๆนะคะแต่ว่าท่านนี้อดที่จะกล่าวถึงไม่ได้นะคะเพราะว่าท่านเป็นท่านสำคัญในงานนี้ค่ะท่านปรัชญาจินต์จันทรวงศ์นะคะท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในงานด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะเรายังมีท่านผู้มีเกียรติอีกมากมายหลายท่านนะคะท่านประธานจัดงานค่ะคุณเกษตรหานสุรินะคะพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเราก็ยังมีคุณธนิตแสงพันธ์นะคะพัฒนาการจังหวัดอุดรค่ะคุณณัฐพงษ์สงวนจิตนะคะหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเราก็ยังมีคุณบัญญัติแสวงดีวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะรวมทั้งคุณวิภาดา รัตนโรจนาค่ะประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีคุณเสน่ห์คำสมหมายนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์นะคะซึ่งวันนี้โปงลางที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะก็เป็นผลงานของโรงเรียนนี้ค่ะเขาบอกว่าได้รางวัลกันมาแล้วเยอะแยะมากมายนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเรายังมีแขกคนสำคัญอีกเยอะเลยนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะพลตำรวจตรีเสริมศักดิ์แก้วกันทานะคะรองนายกอบจอุดรธานีนะคะ ท่านนี้เป็นเจ้าบ้านด้วยนะคะแล้วก็ยังมีคุณวรพลวีรชาตยานุกูลนะคะท่านนี้เป็นเจ้าของสถานที่ค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอุดรพลาซ่าจำกัดนะคะศูนย์การค้ายูดีทาวน์แห่งนี้นะคะและอีกท่านหนึ่งค่ะคุณสุริพงษ์สมสนันนะคะท่านเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีค่ะและรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะคะหลายๆท่านค่ะที่มาร่วมงานในวันนี้ทั้งจากกาฬสินธุ์เองและจังหวัดอุดรธานีเองรวมทั้งผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะก็วันนี้งานของเรานะคะแอบไปสำรวจบรรยากาศมาแล้วปรากฏว่าวันนี้เราจะได้เห็นผ้าไหมสวยๆในรายการแจ๋วเองนี่นะคะเคยมีหลายๆท่านนะคะคงจะเคยได้ชมรายการเพราะว่าผ้าไหมแพรวานะคะของกาฬสินธุ์นั้นเคยไปออกในรายการด้วยแล้วแจ๋วจริงๆเลยค่ะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมในงานครั้งนี้ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเขาบอกว่าผ้าไหมแพรวานี่นะคะได้รับการกล่าวขานนะคะว่าเป็นราชินีแห่งไหมค่ะและเป็นผ้าทอที่มีสีสันสวยงามนะคะลวดลายเนี่ยวิจิตรบรรจงมากๆโดยเฉพาะผ้าไหมลายมัดหมี่นะคะที่มีลายเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกลุ่มทอผ้าชาวผู้ไทยนะคะอย่างชุดที่ปุ๊กใส่วันนี้นะคะพี่ๆบอกว่าพอจะเป็นสาวผู้ไทยได้นะคะยังไงฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องกาฬสินธุ์ด้วยเผื่อมีโอกาสได้ไปเยือนนะคะเป็นผ้าทอนะคะของชาวผู้ไทยที่บ้านโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะและด้วยศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านอันเป็นเอกลักษณ์หาได้น้อยแห่งมากๆนะคะสำหรับงานฝีมือแบบนี้ในประเทศไทยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะทรงรับอุปการะการทอผ้าไหมแพรวาเข้าโครงการมูลนิธิศิลปาชีพด้วยนะคะและทรงสนับสนุนจนปัจจุบันนี้เป็นที่แพร่หลายทั้งในและต่างประเทศนะคะนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนกาฬสินธุ์โดยแท้จริงค่ะที่มีงานศิลปะหัตถกรรมแล้วก็วัฒนธรรมที่มีความสวยงามขนาดนี้นะคะไม่เพียงผ้าไหมแพรวาที่ขึ้นชื่อลือชาของกาฬสินธุ์เท่านั้นแต่แต่ว่ากาฬสินธุ์นี่นะคะตอนนี้ถ้าใครพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็จะนึกถึงเยอะแยะมากมายไดโนเสาร์ต่างๆอาหารการกินต่างๆแต่ว่าคำขวัญของกาฬสินธุ์นะคะได้รวบรวมของดีของกาฬสินธุ์เอาไว้หมดแล้วค่ะเขาบอกว่ากาฬสินธุ์เมืองฟ้าแดดสงยางโปงลางเลิศล้ำวัฒนธรรมผู้ไทยผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพานมหาทานลำปาวไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีนะคะก็เป็นคำขวัญที่บ่งบอกหมดเลยนะคะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมีสถานที่ดีๆเยอะแยะมากมายของดีเยอะจริงๆฟังคำขวัญแล้วน่าไปเที่ยวนะคะแล้วก็อยู่ไม่ไกลด้วยสามารถขับรถไปก็ได้หรือว่าจะนั่งเครื่องบินนะคะลงขอนแก่นแล้วต่อรถไปนิดนึงก็สะดวกนะคะสินค้าOTOPนะคะมีโอกาสได้ชิมหลายอย่างนะคะ
ตัวนี้ค่ะอยู่ตรงกลางนี้ค่ะ ค่ะอยู่อยู่ที่สองหมื่นห้าค่ะสองหมื่นห้าอันนี้เป็นผ้าผ้าไหมแพรวาประเภทสิบลายนะคะ ประเภทที่ส่งประกวดที่ร้านอาหารภัตตาคารของอิตาเลียนค่ะที่เราได้รับรางวัลมา อันนี้ทางแปดเดือนถึงหนึ่งปีค่ะ ค่ะ อันนี้ย้อมสีธรรมชาติเลยนะคะ ตัวนี้จะมีอยู่สิบลายค่ะว่า
ลายลายเดิมแต่ละช่องเดิม
ค่ะ ค่ะ
ร่อง
แต่ละรอบลายจะไม่ซ้ำกันค่ะ
ก็เอาอย่างนี้ก็สี่วันนี้ให้ขายกำไรเยอะๆ
ค่ะ คืนคืนนี้คงจะขายได้ก่อนเลยนะคะ สองหมื่นห้าพัน ใช้เวลา แปด เดือน มี สิบ ลายในนี้น่าสนใจมากนะคะ ขอบคุณนะคะ